ถือกล้องเองพี่น้อง มือหนึ่งถือกล้อง มือหนึ่งถือเสียมขุด ตัวใหญ่อยู่ครับผม ตัวใหญ่อยู่ตัวนี้ สวัสดีครับผม มื้อนี้สิพาพี่น้องไปหาขุดจิโป่ม บ่รู้ว่ามันไอ้ขุดฮูหรือยัง แต่ก็สิได้ไปหาลองเบิ่ง แถวหม่องเลี้ยงควายเนี่ยมันบ่ค่อยมีดอกพี่น้อง เพราะว่ามันเป็นดินเหนียว ดินแก่น มันขุดฮูบ่ได้ ต้องไปเบิ่งแถวๆดินทรายพุ้นล่ะ เดี๋ยวไปลองเลาะหาเบิ่ง หน้านี้มันสิเข้าช่วงขุดจิโป่มแล้ว ก็คิดว่ามันน่าจะเริ่มทำรูแล้วล่ะ ขุดรูสร้างฮูออกฮ่องแล้ว เดี๋ยวจั่งไปหาเบิ่งนำกันครับผม ตอนนี้ก็แดดกำลังฮ้อนอยู่ เลี้ยงควายไปเรื่อยๆครับผม ไปฮอดป่าหม่องมันเป็นดินทรายนะ เดี๋ยวสิพาพี่น้องไปเลาะหาเบิ่ง เดินนี่มันเป็นขี้ดินแก่น ดินเหนียว เวลาหน้าฝน แต่ก็ฮอดหน้าแล้งมามันเป็นดินแข็ง ขี้โป่มมันขุดฮูบ่ได้ครับผม ถ้ามันเป็นดินทรายมันก็สิมีอยู่ นี่มันเป็นดินแก่นแล้ว เป็นดินเหนียว แห้งแข็ง ในป่านี่แหละพี่น้อง ป่ายูคานี่แหละ มันเป็นดินทราย มันขุดฮู มันก็ขุดฮูอยู่แถวนี้แหละ แถวดินทราย ป่ายูคานี่แหละ หาเบิ่งแถวนี้แหละพี่น้อง อันนี้มันขวยหยังบ่นี่ ขวยมดเนาะ โอ้ นี่เด้ เห็นแล้วพี่น้อง ขวยขี้โป่ม นี่แหละขวยขี้โป่ม เดี๋ยวขุดลงก่อน ขุดมันกันเด้อพี่น้องเด้อ นี่บ่ หวนไปทางนี้
ปูควายมา ก็สร้างมัน
อ๋อมันไปใส่ละ เดี๋ยวไม่เห็นมันล่ะ
มันได้บ่มันเบิ่ง มันว่าได้บ่มันเบิ่งไง
จัก มันไปทางคน
เลยทางไหนอีโป่ง เด้ มันเด้ มัน เข้าไป มันเด้มันเด้ปูใกล้เห็นละ ใกล้เห็นละปู อีโป่ง
เออเจอแล้วพี่น้องเจอแล้ว ครับผม นี่พี่น้องนี่ นี่ตัวขี้โปม คักแล้วครับผมนี่ ได้มาตัวนึงแล้ว ตัวผู้ปีกไล่ๆนี่ เดี๋ยวไปหาควายใหม่ครับผม หาไปเรื่อยๆนี่ควายหนึ่งพี่น้อง
เอาตังไว้เลย เอาตังไว้เลยปู
เฮ้ยลกเลย
เอาตังเลย เอาตังเลย
เดี๋ยว ขุดลงไปจักหน่อยก่อน ควายหนึ่งครับผมนี่ เดี๋ยวขุดลงกัน เจอแล้วพี่น้องเจอแล้ว นั่น เจอแล้ว ตัวใหญ่อยู่ครับผม ตัวใหญ่อยู่ตัวนี้ ตัวผู้คือเก่า ถมดินไว้ หาควายใหม่ต่อไปครับผม ได้อีกแล้วควายนี่ มันแต่หัวพ่อว่า โอ้ตัวนี้ตัวเมีย ตัวเมียตัวนี้ เปิดฟ้า
ได้ซ้ำได้พี่โต ได้พี่โตปู ได้พี่โต มา ไม่ ตัวเมีย ตัวเมียหรือว่าตัวเมีย
มาเอาตัวไหม
ปูได้ตัวเมีย นี่ได้ตัวเมีย
เห็นอีกควายนึงแล้ว เต้นแล้วเต้นแล้ว
ตัวผู้ตัวเมียค่ะ
เอาอีกแล้วตัวผู้ตัวนี้
ปูไปเบิ่งมองนั่น ตัวผู้
ตัวผู้
ปูไปเบิ่งมองนั่นว่ามันแมนบ่ ไม่เห็น
ปิดฝาไว้มันเต้นออก นี่อีกควายหนึ่งพี่น้อง ขุดจะเลย ลงไป ถือกล้องเองพี่น้อง มือหนึ่งถือกล้อง มือหนึ่งถือเสียมขุด โอ้ มันอาจจะสั้นๆเลยนะครับเด้อ โอ้เลิกขนาดครับพวกนี้ โอ้นะ โอ้เลิกพี่น้องเดี๋ยว ถึงแล้วพี่น้อง เลิกคุณ เต้นเต้นเต้น ได้แล้วครับ ตัวใหญ่เติบเลยเนี่ยพี่น้องเอ้ย ให้ขวดไว้บาดนี่ ลงที่ขวด หลายตัวแล้วครับผม เฮ้ย ได้7 ตัวแล้วพี่น้อง 7 ตัวแล้ว หาอีกจัก10 ตัวก็พอแล้วครับผม อ้าวนี่ตัวที่8พี่น้อง ขุดเรียบร้อยแล้วล่ะ พี่น้อง ตัวที่8 จิโป่ม ใส่ขวดไปก่อนครับผม ได้8 ตัว พอดีได้แก้วครับผม พอแล้วพี่น้องเอ้ย หายาก อีโปมมันเพิ่งจะลงมาขวดหู ย่างอ้อมหาในที่บ้านนี้ ได้8 ขวย ได้8 ตัว ไอ้จุ่มที่พ่อไว้นั่นก้อนเมื่อวาน สองสาม หม่องหัน เขาเจ้าก็ขุดคือกันครับ ก็จะได้ซ้ำนี่แหละพี่น้องได้8 ตัวนี่แหละ พอได้ตำแก้ว สำหรับคลิปนี้ก็จะได้จบไปซ้ำนี้ครับผม ติดตามคลิปต่อไป ช่วงนี้อาจจะไม่ได้ค่อยได้ลงคลิปปานใดครับผม อย่างน้ำเลี้ยงควาย ตัดหญ้าแหละ ยามแลงก็ตัดหญ้า พบกันคลิปต่อไปครับผม